ฮัลโหล สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึงนะครับ กับ tarulamok นะครับผมวันนี้เราจะมากันอยู่ในเกม Seven Knights 2 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแคลร์นะครับ ผู้ตรวจการแห่งความบริสุทธิ์นะ เป็นแคลร์เขียวนะ เพราะว่าแคลร์แดงเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดนะ ก็มาดู skill กันเลยนะครับ ในส่วนของ skill passive เนี่ยของตัวแคลร์เนี่ยจะเป็น skill เพิ่มความเสียหาย critical ให้กับตนเองนะ แปลว่าแค่ skill passive เราก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเราควรจะให้แคลร์เนี่ยใช้เซต critical นะ เพื่อให้ passive ตัวเนี้ยมันมีความที่ได้ออกมาบ่อยนะครับ มาใน skill ต่อไปที่เป็น skill active นะครับ สร้างความเสียหาย 460% นะครับ มอบผมหมดสติในอัตรา 85% นะครับ หมดสติทำให้ศัตรูไม่สามารถเคลื่อนไหวใดๆได้เป็นเวลา 64% นะ 6.4 วินาทีนะครับ ก็คือเป็นสร้างความเสียหายให้แก่เป้าหมาย1นะครับ1เป้าหมายแล้วก็ทำให้มึนหมดสตินะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเปิดดูเนี่ยในส่วนของเลเวลของ skill นะครับ ถ้าเรายิ่งอัพเนี่ยระยะเวลาหมดสติก็จะยิ่งนานแล้วก็ความเสียหายยิ่งเยอะเนาะซึ่งถ้าเราอัพจนถึงสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับ แปลว่าถ้าแคลร์เล็งเป้าหมายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็น PVP เนี่ยก็จะเล็งตัวใกล้สุดนะครับ ก็คือแท้งหรือตัว Assassin ที่กระโดดมาใส่แคลร์เนาะนะครับ ก็จะสามารถที่จะดูว่าเขาคนนั้นจะโดดมาใส่แคลร์ก่อนหรือแคลร์จะได้ยิงก่อนนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะจะเห็นว่าแคลร์น่าจะได้ยิงก่อนเพราะว่าแคลร์จะอยู่ในส่วนของตรงกลางเนาะแผนใน formation นะครับต่อไปเป็น skill active ที่2นะครับเป็นคมธนูแห่งสัจจะนะครับ เป็น skill ที่เป็นเหตุผลที่ทำไมต้องปั้นแคลร์นะครับ ใช้คำว่าต้องปั้นเลยนะ เพราะว่ามันมี skill ในส่วนของขจัดผลที่เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งในบอสเนี่ยเราจะเจอในตัวแรกเนี่ยจะเป็นบอสในเรื่องนะที่เป็นในส่วนของเบนนะครับ ตัวแรกที่เราเจอเบนเนี่ยจะมี buff อมตะนะครับ หลังจากที่เขาใกล้ตายประมาณ 1% ถ้าเราไม่มีแคลร์นะครับ ก็คือต้องใช้วิธีวิ่งหนีเอานะครับ จะทำให้เบนอะ buff อมตะหมดแล้วเราก็ถึงจะฆ่าเบนได้ แต่ถ้าเรามีแคลร์เนี่ยก็คือเราสามารถสู้ได้เลย แล้วก็เมื่อแคลร์ใช้ skill นี้ตอนที่เบนอะมี buff อยู่นะครับ ก็จะสามารถลด buff แล้วก็ฆ่าเบนได้นะครับ ส่วนบอสที่จะติดจริงๆนะ ถ้าเราไม่ปั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ผ่านนะครับ จะเป็นตัวไซคลอปนะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู จะเป็นไซคลอปตาเดียวนะครับ อยู่ในน่าจะเป็นบทที่ประมาณที่ ประมาณที่ 6 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณที่ 6 ที่ 7 นะ จะเป็นไซคลอปนะครับ กอก้อน ทีฟอน จำไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ติดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็คือว่าบอสไซคลอปตัวนี้จะมี buff ที่เขาสามารถที่จะไปกินในส่วนของตัวผลึกนะทำให้เขามี buff พวกตีแรงตี critical ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ปั้นแคลร์เนี่ย ในจังหวะที่บอสไปกินเนี่ยซึ่งจะอยู่ในตอนที่ประมาณเลือดใกล้หมดเนี่ยแล้วเราไม่มีแคลร์เนี่ยแทบจะไม่ผ่านเลยนะยกเว้นแต่ว่าโอเคเราแบบปั้นจนพลังต่อสู้ทีมน่ะมันเลยพลังทีมแนะนำไปละ เยอะหน่อยก็จะผ่านง่ายแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในแบบพลังยังไม่ถึงหรือว่ากำลังแบบเล่นด้วยมือเพื่อผ่านเงี้ยต้องมีแคลร์นะครับถึงจะ ใช้คำว่าผ่านได้นะเพราะว่าถึงจะลบ buff ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู skill ultimate นะครับ skill ultimate เนี่ยของแคลร์เนี่ยจะเป็น ในส่วนของ ก่อนที่ไปเสร็จจะเป็น active อีกอันหนึ่งจะเป็นมอบผล buff อัตรา critical ให้กับทีมทั้งทีมเนาะ 21% นะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นเลเวล50 ก็คือ 22% บวกกับเซต critical ที่ใส่อยู่นะตอนนี้นะ ผมเปิดให้ดู นะครับถ้าเราใส่ critical ตอนนี้ผมมีอัตรา critical 47 บวก 22 นะ ก็จะประมาณ 70% นะครับแล้วก็มี passive อีกเป็นเพิ่มความเสียหาย critical อีก 20% ใช่ไหม 30% ก็รวมเป็น 50% นะครับ ก็ตัวแคลร์เนี่ยก็เลยเหมาะกับการที่จะใช้เซตที่เป็นในส่วนของเพิ่มอัตรา cri มากนะครับเพราะเพิ่มอัตรา cri อีก 26% นะครับ <coughs> ในส่วนของ Ultimate เนี่ยจะเป็นทำให้แคลร์เนี่ยเป็นสายกึ่งกลางระหว่างสาย Single Damage หรือโจมตีเดี่ยวกับสายโจมตีหมู่นะครับเพราะว่าตอนที่แคลร์ใช้ในส่วนของ Ultimate อะภาพหลอนชั่วคราวเนี่ยสร้างความเสียหาย 515% นะครับของพลังโจมตีให้แก่ทั้งหมดเป็นด้านหน้า4ตารางนะ แล้วก็มีผลผลักออกนะครับทำให้เวลาเราฟาร์มดันประจำวันหรือ ด่านอะไรก็ตามที่มันมีศัตรูหมู่เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ Ultimate Care ในการเคลียร์ม็อบได้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวที่เหมือนกับว่า หมดประโยชน์หรือไร้ประโยชน์นะผมมองว่าเป็นตัวหลักตัวหนึ่งสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับที่จะ ต้องปั้น เพื่อในผ่านอย่างน้อยต้องใช้ผ่านไซคอปนะครับแล้วก็บอสบางตัวนะคือตอนหลังอะคือผมใช้แคร์ตั้งแต่บอสไซคอปอะผมก็ใช้แคร์มาตลอดทำให้ไม่ได้สังเกตว่าอ่ะบอสตัวไหนเนี่ยมันมี buff หรืออะไรเพราะว่า แคร์ก็คือเจอตัวไหนก็คือลบ buff ให้หมดเลยนะครับก็จะเป็น buff สีฟ้าเนาะของบอสนะครับก็คือถ้ามีแคร์ก็คือ buff ก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง buff ไปเลยนะครับ ก็เซตแนะนำเนาะอย่างที่แจ้งไปก็คือเป็นในส่วนของเพิ่มอัตรา critical นะครับ แล้วก็ในส่วนของความชำนาญนะครับ ความชำนาญของแคลร์เนี่ยก็คือว่ายิ่งเราเพิ่มเลเวลยิ่งเราเพิ่มศักยภาพ ยิ่งเราเพิ่มอัตราอัปเกรดของ skill เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีของแคลร์เนาะ นะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนรู้นะ ต้องกดเข้าไปดูนะครับ จะอยู่ในส่วนของระดับความชำนาญเนาะ ถ้าเราอัพตรงนี้เต็มเนี่ยก็จะได้เลเวล8นะ8โจมตี4โจมตี8โจมตีไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็จะได้รู้ว่าเป็นสายโจมตีนะครับ ส่วนความชำนาญก็คือว่าการถ้าเกิดเราใช้แคลร์เนี่ยลง ใน การทำคอนเทนต์ต่างๆ เช่นดันประจำวันเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะได้ EXP ตรงนี้หรือว่าฟาร์มแบบขุนทรัพย์นะครับ เมื่อเขาเลเวลขึ้นแล้วเนี่ยก็จะได้เศษของแคลร์ฟรีนะครับ แคลร์ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะ ให้เริ่มปั้นนะครับ เพราะว่า ทุกคนจะได้แคลร์นะครับ ตอนที่พลังทีมนะครับ หรือพลังตระกูล พลังบัญชีนะ ถึง 28,000 จะได้แคลร์ทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นน่ะได้มาแล้วเนี่ยแนะนำว่า ให้ปั้นเป็น1 damage ในทีมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครเป็นสายอวยหรือชอบตัวอื่นนะครับ ก็สามารถจะปั้นตัวอื่นได้ แต่ว่า ก็ต้องอดทนหน่อยเนาะว่าในคอนเทนต์ที่เป็นบอสที่ต้องใช้แคลร์ในการลบปั๊บเนี่ย อาจจะต้อง มีการใช้เทคนิคต่างๆ ในการที่จะสู้กับบอสตัวนั้นๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวของแคลร์นะครับ ใครอยากให้ปรับปรุงตรงไหน เพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับ ได้แล้วก็หรือว่าอยากให้ รีวิวตัวไหนต่อไปนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือสงสัยตรงไหนถามด้านตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไลค์ยังไม่ได้ Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ